มันดียังไงมันจะช่วยเบิกผวาทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดทดทืนจะหายไปกรวยไตยจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเดงสมองจะแล่นฟรี ่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอ้ายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็โบกโบกสมัดแขนซ้ายโบกโบขวาโบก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 ลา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 อกไปถ่ารีบท่า จับเตารี่บิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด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  ข้าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลาลา ขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปันโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปัน่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยละ่ะเพื่อความปรารถนาดีจากที่26